ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกียาพันธ์กำลังคุยกับท่านจากคำถามแฟนรายการที่บอกว่าปลูกกล้วยอะไรดีนะฮะซึ่งผมก็จำแนกแยกแยะให้ท่านได้รับทราบว่าท่านจะปลูกก็ต้องดูว่าปลูกเพื่ออะไรปลูกขายใบก็ปลูกกล้วยตานีนะฮะปลูกรวมพันธุ์นะก็รวบรวมพันธุ์เป็นที่ท่องเที่ยวหรือจะปลูกกล้วยขายผลสดหรือจะแปรรูปนะเป็นในรูปของกล้วยปิ้งกล้วยฉาบกล้วยอะไรต่อมีอะไรกล้วยกวน นะแล้วก็ถ้าขายพันธุ์ นะไอการปลูกขายพันธุ์นี่เราไม่ต้องรอให้มันมีลำต้นเทียม ลำต้นสูงใหญ่ขึ้นมาจนกระทั่งตกปลีออกเครือไม่ต้อง นะแค่ให้มี ลำต้นเทียมขึ้นมานะแล้วก็ให้มีหน่อเยอะๆ ก็ได้แล้วนั่นหมายความว่าแทนที่เราจะปลูกกล้วย โดยที่เอา ลำต้นจริงนะคือหน่อเนี่ย ปักลงไปแล้วก็โผล่ยอดขึ้นมาเนี่ย เราก็ไม่ทำอย่างนั้น นะเราก็ ปลูกโดยที่กลับหัวเลย นะตัดปลายลำต้นเทียมให้มันสั้นเข้า นะสัก คืบเศษแล้วก็ เอาปลายนะทิ่มลงเลย นะแล้วก็เอาหน่อเนี่ย แล้ว ก็ดินกลบ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าปลูกแบบนี้เนี่ย หน่อใหม่มันจะเกิดขึ้นมาทีนึงเยอะเลย3หน่อ5หน่อ7หน่ออะไรก็แล้วแต่ครับแล้วแต่จำนวนตาที่อยู่ที่ลำต้นกล้วยหรือว่าเง่ากล้วยมันจะขึ้นมา แล้วพอต้น ยังไม่ใหญ่โตมากนักหรอก นะเราก็แทงหน่อ ไปขายละ นะครับอันนี้ก็เป็นกล้วยที่เรามั่นใจแล้วว่า ต้นนี้พันธุ์ดีนะเราก็จะปลูกโดยวิธีนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ไอ้ที่คนเขาพูดกันว่าไอ้ปลูกกล้วยนะมันกล้วยกล้วย มันไม่กล้วย นะจริงๆแล้วมันไม่กล้วยถ้าเผื่อว่าคุณจะปลูกเป็นการค้าอาชีพ เพราะฉะนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่ากล้วยมันมีโรคมีศัตรูที่เมื่อเข้ามาทำลายแล้วเนี่ย มันทำให้ถึงตาย อย่างกรณีของโรคที่เป็นแล้วทำให้ถึงตาย เขาเรียกว่าโรคเหี่ยวจากแบคทีเรีย นะครับ bacterial wilt หรือบางคนเรียก Mogo disease อันนี้ก็มีเชื้อสาเหตุก็คือเชื้อ Pseudomonas solanacearum นะครับ ใบกล้วย ใบที่ เป็นเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนของยอด นะครับเราจะเห็นส่วนของยอด จะมีอาการเน่าดำ แล้วก็หยุดการเจริญเติบโต ถ้าเราตัดขวางลำต้นกล้วยดูเราก็จะพบว่าไอ้ตรงไส้กลางนั้นน่ะ มันจะเป็นสี น้ำตาลเข้มหรือสีดำ การส่งน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงก็เลี้ยงไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นกล้วยก็ตายแน่นอนนะครับนี่เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียแล้วเชื้อมันก็แพร่ระบาดไปทางดิน นะครับบางทีเราใช้มีดใช้จอบใช้เสียมไปโดนไอ้ต้นที่เป็นโรค นะเชื้อมันก็ติดมา หรือบางทีมันก็เข้าไปสู่รากลำต้น นะหรือบางทีมีแมลงพาหะบางอย่างมากัดมากินมันก็พาเชื้อไปอย่างนี้เป็นต้น นะครับก็เป็นโรคที่เมื่อเป็นแล้ว อย่างนี้เราไม่รักษาแต่เราจะกำจัดต้น ออกไป นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ถ้าเผื่อกลัว ไอ้ตรงจุดที่เป็น นะฮะเราก็อาจจะมีสารอย่างพวกแบคทรอลสารกำจัดแบคทีเรียนะไปฉีดพ่นป้องกันต้นอื่นๆไว้เพื่อไม่ให้เชื้อมันแพร่ไปอย่างที่อื่นๆนี่ก็เป็นแล้วถึงตาย อีกโรคหนึ่งที่เป็นแล้วถึงตายเหมือนกัน ก็คือโรคเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อรา ที่ชาวบ้านชาวช่องจะเรียกว่าโรคตายพลาย อันนี้ก็เกิดจากเชื้อ Fusarium oxysporum นะ cubense นะฮะ ก็ ใบกล้วยบริเวณใบล่างๆเราก็จะเห็นว่าใบแก่ก็จะแสดงอาการใบเหลืองแล้วก็จะลุกลามเข้าไปยัง ตรงกลางลำต้น นะครับกล้วยก็จะเหลืองหักพับ นะแล้วถ้าเผื่อตัดขวางลำต้นกล้วยนั้นดูจะเห็นว่า ไอ้ด้านนอกเนี่ยมันก็จะเน่าดำเป็นสีน้ำตาล นะครับ และเชื้อราตัวนี้ นะครับมันก็จะเจริญเติบโต บางทีถ้าเป็นเยอะๆเราจะเห็นเชื้อราสีขาวแกมชมพู เจริญขึ้นมานะครับและมันก็จะสร้างสารที่ชื่อว่า ฟูซลิกแอซิด ทำให้เนื้อเยื่อท่อน้ำท่ออาหารตาย ก็ไม่สามารถลำเลียงน้ำขึ้นไปเลี้ยงได้ พอขึ้นลำเลียงน้ำขึ้นไปเลี้ยงไม่ได้ มันก็มีอาการเหี่ยวตาย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ช่วยส่งเสริมการเกิดโรคเนี่ยนะ มันมีไส้เดือนฝอยอยู่ตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า Ladophilus similis มันจะไปทำลาย นะครับรากกล้วย นะแล้วก็โดยกัดกินราก นะรากกล้วยของไส้เดือนฝอย Ladophilus แล้วก็เชื้อรา Fusarium oxysporum ก็เข้าทำลายซ้ำเติมเข้าไป เพราะฉะนั้น อันนี้ เราก็จะต้อง ระมัดระวัง ถ้าพบเห็นก็ต้องขุดไปรวบรวมเผาทำลายสารป้องกันกำจัดเชื้อรามาราดรดบริเวณดินตรงนั้นไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เชื้อมันแพร่ไป นะเราก็เอามาป้องกันกำจัด เอาไว้ ทีนี้เดี๋ยวนี้มันมีโรคอีกชนิดหนึ่ง เขาเรียกโรคโคนต้นเน่า ที่เกิดจากแบคทีเรีย นะครับ อันนี้เชื้อคนละตัว ไอ้ที่โรคเหี่ยวอันนั้นเกิดจากเชื้อ ซูโดโมเนส แต่อันนี้มันจะเกิดจากเชื้อเออร์วิเนียคาโรโทโวรา เชื้อตัวนี้นี่หลายคนเคยเข้าไปตลาดผัก แล้วได้กลิ่นเหม็นๆจากผักเน่านั่นแหละครับตัวนี้ เพราะว่าเออร์วิเนียคาโรโทโวรานั้นเป็นเชื้อที่ เน่าแล้วเหม็น นะครับ แต่ว่าเวลามันเป็นเนี่ยแหละครับโคนต้นกล้วย จะแสดงอาการรอยช้ำสีน้ำตาล แล้วก็มีสีเข้มเนื้อเยื่อก็จะเน่า ชุ่มน้ำแล้วก็ยุบตัวเป็นแอ่งบุ๋มลุกลามต่อไปทำให้เนื้อเยื่อเน่าเปื่อยและลำต้น ก็จะหักโค่น ไอ้ตรงตำแหน่งนั้นโดยเฉพาะถ้ามีลมพัดแรงๆแต่โรคนี้คนไม่ค่อยรู้จัก จะไปรู้จักโรคเหี่ยวกันซะเยอะ ทีนี้พอคนไม่ค่อยรู้จักโรคนี้ใช่ไหมฮะ มันก็จะมีปัญหาว่า ก็จะปล่อย ไอ้ต้น ที่เป็นโรคเนี่ย เอาไว้ในแปลง พอปล่อยไว้ในแปลงคราวนี้เชื้อมันก็แพร่กันไปใหญ่ นะครับแพร่กันไปใหญ่ครับ เพราะเชื้อ การแพร่ระบาดเชื้อแบคทีเรียนั้น ที่อยู่ในดินก็จะสร้างสาร ที่ชื่อว่าเปกโตไลติก เอนไซม์ นะทำลายเนื้อเยื่อพืชทางแผลที่เกิดจากการตัดแต่งอะไรต่างๆเหล่านี้หรือติดไปกระจอบกับเสียม มันต้องจัดระบบระบายอากาศ ให้ดีแล้วก็ไอ้นี่เป็นแล้วไม่ต้องรักษาแล้วครับ กำจัดรวบรวมเข้าเตาเผาพืชเผาทำลายกันไปเสีย แต่โรคที่เราพบกันบ่อยมาก คือเชื้อราที่ชื่อว่า ซูโดเซอร์โคสปอรา เกิดโรคที่ชื่อว่า โรคใบจุดซิกาโตกา ถ้าชื่อเป็นภาษาฝรั่งใช้คำว่า Sigatoka leaf spot นะหรือ black leaf streak เนี่ยครับก็จะมีเชื้อซูโดเซอร์โคสปอรา นะครับใบจะเป็นจุดสีเหลืองเป็นรูปกลมรีไปตามความยาวของเส้นใบนะครับแล้วก็จะมีขอบสีเข้ม เป็นสีน้ำตาลหรือก็จะเห็นเป็นจุดคล้ายๆเหมือนรูปลูกตาแต่อันนี้จะเป็นจุดเล็กๆแล้วขอบจะเหลืองครับและพอมันเป็นเยอะๆมากๆเนี่ย ใบมันก็จะแห้ง นะมันก็จะเหลืองก็จุดที่จะ สังเคราะห์แสงก็จะลดลง นะครับนี่อันนี้ก็เป็น ปัญหามาก นะครับ เชื้อราก็สร้างสปอร์ของเชื้อพอมันเกิดมันก็จะปลิวไปอันนี้ท่านก็จะต้องรีบตัดแต่งใบอันนี้มารวบรวมเผาทำลายแล้วก็เอาสารป้องกันกำจัดเชื้อราอย่างเทรนนิวส์ไปฉีดพ่นป้องกันกำจัดไว้ นะครับ แล้วก็ เอายาจับใบเข้าไปด้วยเพราะว่ากล้วยนั้นนะใบมันมีไข นะฮะเราก็อาจจะใช้ เซฟเวต นะครับ ในการที่จะไปผสม นะก็จะทำให้ สารนั้นมันติดอยู่กับใบกล้วยได้ดีขึ้นนะครับแต่มันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันยังมีอีกครับโรคนะผมไล่ชื่อให้ฟังก่อนเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดทีหลังนะ โรคใบจุดนูนดำโรคใบจุดขยายโต โรคใบจุด เชื้อต่างๆโรคแอนแทรคโนด นะครับโรคขั้วหวีเน่า โรคยอดกล้วยเป็นพุ่ม โรคใบด่างโรคไส้เดือนฝอยเนี่ย เยอะแยะมากมายหลายชนิด นะครับแต่ว่าวันนี้ตรงนี้เราคุยกันเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็นพรีแอมสาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร